คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางในการนำเสนอ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น จากละออง channel
สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ก็เป็นคืนวันพระนะคะ แรม 8 ค่ำเดือน 11 นะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดกับคุณยายก็จะมาขอโชคขอลาภกับตายายพญาบึ้งไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ เผื่อว่างวดนี้ตายายท่านจะให้โชคนะคะท่านผู้ชม ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆ ช็อตเด็ดๆ นะคะท่านผู้ชม ตามแอดไปดูคุณยายเลยค่ะ
ตอนนี้คุณยายพญาบึ้งก็กำลังทำพิธีขอโชคจากพญาบึ้งนะคะ ไอ้กดไปโชคไปเรียบกวนเจ้าละ จินภาษาเฮ้ย ตอนนี้คุณยายก็กำลังปักธูปนะคะ แล้วก็จะหย่อนตัวเลขนะคะ ส่วนตัวเลขเราก็จะเขียน 0 ถึง 9 นะคะ เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้คุณยายหย่อนตัวเลขแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะคุณยาย ดักตัวเลยคุณยาย ไม่เป็นไรหรอก ตาก็ไม่ได้ว่าอะไร
ต้องเด้อตาเอ้ย คุณตา
ไอ้โชคไอ้เรียบคุณเจ้าฟังเด้อตาเอ้ย โจรภาษา เจงภาษาเฮ้ยเนี่ย
ต้องเด้อตา ไปกูเด้อ
ไอ้ตาดัง
เตียด ไปกูไปตา
ไอ้ตาดังดัง
ไอ้ตาดังเตียด อำนองเตียด
ดังโตตลอดเลยฮะ
ดังตลอดเลยตา
เอาอันนั้นนะคุณยาย เอาไอ้ธูปนะเนาะ ตุปุกธูปนะ ธูปแต่เวียนี่นะ
สวย
จ้ะ คุณยายก็หย่อนลงไปแล้วนะคะ หมดหรือยังคะคุณยาย
หมดเลย
อ๋อหมดแล้วนะคะ คุณยายบอกว่าคุณยายหย่อนหมดแล้วนะคะ สาธุเนาะคุณยาย
สาธุตายมุนลึกตา
คุณยายก็หย่อนตัวเลขลงไปครบหมดแล้ว0ถึง9นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะว่าคืนนี้ ตายายพญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะพญาบึ้งก็คาบตัวเลขมาให้แล้วนะคะ2ใบนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ หลังจากคาบตัวเลขมาให้เสร็จก็จะวิ่งเข้าไปในรูคืนนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมตัวพญาบึ้งตัวเป็นๆนะคะ กลับเข้าไปในรูคืนหันหลังให้นะคะท่านผู้ชมนี่นะคะ ตัวดำๆนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาเปิดดูตัวเลขนะคะว่าคืนวันพระพญาบึ้งจะให้ตัวไหนกันนะคะท่านผู้ชม มาลุ้นด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูตัวเลขพร้อมกันนะคะท่านผู้ชมเนี่ยนะคะใบแรกนะคะ ใบแรกเป็นหมายเลข9นะคะ เลขที่ออกคือหมายเลข9นะคะใบแรกนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นใบที่2กันต่อนะคะท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ ใบที่2จะเป็นตัวไหนเนาะใบที่2เลขที่ออกนะคะใบที่2เลขที่ออก หมายเลข2นะคะท่านผู้ชม ใบที่2หมายเลข2นะคะใบแรกหมายเลข9นะคะ คืนนี้พญาบึ้งให้2ตัวนะคะท่านผู้ชม9229นะคะ ลองพิจารณาดูนะคะท่านผู้ชมเพราะว่า ช่วงนี้ก็ออกพรรษาแล้วนะคะท่านผู้ชมแอดเชื่อว่าตายายพญาบึ้งน่าจะให้ออกอีกอย่างแน่นอนนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงที่แอดทำตอนที่เลขออกประจำบ่อยๆก็อยู่ประมาณช่วงนี้นะคะท่านผู้ชม ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ถ้าชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดกับคุณยายก็มาขอโชคขอลาภกับพญาบึ้งไปฝากกับ FC ทุกท่านแล้วนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็แล้วแต่บุญวาสนาด้วยนะคะท่านผู้ชม แต่แอดเชื่อว่าตายายพญาบึ้งจะให้โชคกับ FC ทุกท่านอีกเหมือนเช่นเคยนะคะ ท่านผู้ชมคะในงวดนี้นะคะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะ ท่านผู้ชมเพราะว่างวดนี้ตัวเลขก็น้อยชุดนะคะ แค่หนึ่งเม็ดเองนะคะ ท่านผู้ชมแค่2ตัวนะคะ ซื้อ 2992 กลับไปกลับมานะคะ ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะโชคดีอีกก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชมค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขออวยพรให้ FC แฟนช่องของละออง channel โชคดีร่ำรวยถูกหวยไปกับตายายพญาบึ้งนะคะ สาธุค่ะ ขอให้ FC ทุกท่านเฮงเฮงรวยรวยในวันที่ 1 พฤศจิกา 2564 นี้นะคะ สาธุค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ